เงียบก่อนไอ้เม็ดมันมาแล้วไอ้เม็ดไอ้เหี้ยตายเหี้ยเม็ดตาย
ไอ้เบสไอ้เบส ไอ้เบส
นั่นไอ้เม็ดตาย
ไอ้เบสไอ้ควายเอาไปเอา
ไอ้ฟุกไอ้ฟุกหนีดิฟุกฟุกหนีดิ
โทรศัพท์โทรศัพท์ขา
You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know.
แจ็คต่อเดี๋ยวคิวเอาของเหี้ยแจ็คต่อ
ไม่ไม่คือเรามาเกณฑ์มาในห้องซ้อมใช่ไหมเรามาเกณฑ์มาในห้องซ้อมใช่ไหมโอเคโอเค ไปไปหอดหอดหอด
ไอ้แค่ได้
ไปเอาแจ็คก่อนไปเอาแจ็คต่อไปเอาแจ็คต่อฟังโอไปเอาแจ็คต่อ
ที่หนึ่งได้อะไรเนี่ย
ได้ตังค์ไงร้อยยี่สิบ
เอาดี
เออ
ไป
เอ้ยมันมาเอ้ยเอ้ย
ไม่ได้ได้ตังค์ แปดสิบบาทมั้ง
ไอ้ฟังกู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 ก่อน
เท่า
ไปเอา
ไปเอาแจ็ค
ไหร่ก็เอา
ตี้แจ็คเลยไปเอาตี้แจ็คเลยกูมีว่าสองร้อย
ไปเอาแจ็ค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 
มันอยู่มันอยู่มันอยู่โรงงานมันอยู่โรงงานมันอยู่โรงงาน
เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยรอก่อนกูไม่
ไปเลยไปเลยไปต่อไปต่อไปต่อ
ไอโอมีปืนกลมาโอไม่มี
ไม่มีไม่มีครับไม่มีเหมือนกัน
เอาตีเราก่อนเอาตีเราก่อนไล่เก็บไล่เก็บ
ไปไปไปเลยไปเลยไปเลย
เจอกันแจ็คเจอกันแจ็คน้องแจ็คน้องเจอกันเออ
โอ้มันมันเอ้ยเอ้ยไปดักไปดักไปดักโรงพยาบาลมันจะวิ่งมาโคตาตัวมันจะวิ่งมาโคตาตัวเราไปที่นี่เลยไปที่นี่เลยไปไปดักโรง
บอก
พี่พี่คิวเกินแล้วเกิน
พยาบาล
เฮ้ย
แล้วพี่คิว
ไปดักโรงพยาบาลไปดัก
เกินแล้วเกินแล้วพี่คิวเกินแล้ว
ไปดักไปดักไปดักมันมาแล้วไอ้แจ็คไอ้แจ็คมาแล้วไอ้แจ็คอยู่หน้ากูไอ้แจ็คอยู่หน้ากู
เออดีจริง
วะวะ
ฟังนะมันอยู่นะ
กันแบบมาดีมาดี
ไอ้อะมึงพูดชื่อดีอยากรู้ ใครวะ
ๆก็เองก็เองพี่ฟุก
กูแล้วมันเอากูแล้วมันเอากูแล้วตายแล้วตายแล้วกูกูไม่มาละ
เอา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 ไอ้โง่ควาย
เดี๋ยวดิ อืม
กูตายกูโดนไอ้แจ็คยิงตายสัตว์เย็ดแม่ไม่มาช่วยละ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่มีปืนชาร์จเย็ดแม่
ตายเลยหมดแล้ววัน
ไอ้เหี้ยกูโดนไอ้แจ็คยิงตาย
เอ้า
กูหัวร้อนไอ้สัตว์เหี้ย
ตายแล้วเหรอ
โอ้เล่นอะไรเนี่ยโอ้โคตรเยอะเลยโอ้โห
โอ้เล่นเหี้ยอะไรกันวะ
เฮ้ยมึงมึงมึงสนใจเป็นพันธมิตรกับกูไหม
เฮ้ยทำไมมันไม่มาทำไมไอ้เม็ดไม่มาถ้าไอ้เม็ดมาหมดแล้วนะ
มึงสนใจเป็นพันธมิตรกับกูไหมขายเกมกูให้
เหี้ยเม็ดเล่นอะไรอ่ะ
ขายเกมกูให้ที่หนึ่งมึง
เหี้ยเม็ดเล่นอะไรน่ะโอ
พันธมิตรกับกู
้
มึงมาเป็นพันธมิตรกับกูขายเกมกูให้เลย
เฮ้ยมึงรอหน่อยมึงหลอยได้มึงหลอยได้เฮ้ยไอ้เปิร์น็อกแล้วมึงมาหลอยมึงมาหลอยเอาตีมันมันเจ็บหนักแล้วไอ้เม็ดมาไอ้เม็ดมาไอ้เม็ดมาช่วยเพื่อนเม็ดมา
ไอ้ไม่ได้ไม่เป็นไรอะไม่เป็นไรอะ
ไอ้เม็ดทำเหี้ยอะไรวะไอ้เปิร์ตายเปิร์ตายเฮ้ยมันจะตายหมดนี้มันจะตายหมดตีแล้วมันจะตายหมดตีแล้วเอาเลย
เดินไปก่อนเดินไปก่อนเดินไปก่อน ตีเราตายไม่เป็นไร
มึงไปเก็บเอไปเก็บไปเก็บเอ็มศพกูมันมันน็อกสองแล้วมันน็อกสองแล้วมันน็อกสองแล้วน็อกสามแล้วน็อกสามแล้วเหลือตัวเดียวไอ้แจ็คไอ้แจ็คตายวออยู่ตัวเดียวเหลือตัวเดียวมันน็อกสี่ตายหมดตายหมดมันตายแล้ว
เออ
แต่จัดอะ กูว่าที่เห็นดักดินแน่เลย
ดักยิงมันดักยิงเจอดักยิง
เฮ้ยกูไหวปะ
ตายปุ๊บตายปุ๊บ
ไหวเฮ้ยกูไหว
ไม่ไหวไม่มีสีต่อยเลยต่อยเลยไม่มีสีควาย
กู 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 เข้าวงมาแล้วซิกซิกมาดันดันมึงแล้วนะซิกดันมึงแล้วนะกูบอกก่อน
ทำทำทำ
เม็ดเม็ดมีตัวดันมาแล้วเม็ดนั่นน่ะนั่นน่ะซิกดันมาแล้วซิกดันมาแล้วนั่นน่ะ
ไอ้ไอ้เม็ดหลังเม็ดหลังดันมาเม็ด
ข้างหน้าน่ะเห็นไหมซิกดันมา
มึงบอกเห็นไหม
โคตรโคตรโคตรห้องซ้อมนี้โคตรดีอ่ะแบบโคตรเป็นทีมอ่ะทีมงานอ่ะ
ซิก
มีแต่คนดันลง
โคตรปั่นอ่ะ
ซิกมาเอาซิกน็อกหนึ่งซิกน็อกหนึ่ง
เฮ้ยดาวหนึ่ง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 เอาดาวหนึ่งเอาตายหนึ่งเอา
อ่ะมึง
งงนะ
มึงมึงยิงน็อกเหรอมึงยิงน็อกเหรอไอ้ฟุก
เออเออร้ายเขาร้ายเขา
สุดจริงชาร์จดิชาร์จดิไปชาร์จดิไปชาร์จดิไปชาร์จดิ
ไอ้ฟุกไม่ชาร์จเลย เอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่ามีตัวดันมานะมีตัวดันมาทีทีซีเคดันมา
เฮ้ยไอ้เม็ดนัด เฮ้ย มันเจ็บไอ้เม็ดมันเจ็บไอ้เม็ดเจ็บดันเลยเม็ดมันเจ็บหนักมาก
ไปไม่ตันดิ เนี่ยมันเหลือสองเนี่ยฝั่งละสองเนี่ย
เอาดิเม็ดมันเจ็บหนักมากเลย
โอ้ยซิกแตกซิกแตกหมดซิกแตกหมด
เหลือเนี่ยเหลือ พี แอล ดี เนี่ยของวงเนี่ย
รอรอยิงเลยรอยิงขอบวงเลยยิง
เฮ้ยมันอยู่บ้านกลางอยู่บ้านกลางอยู่บ้านกลางเลยจะไปจะไปอยู่
เหี้ยเม็ดเอ๋อเหี้ยเม็ดเอ๋อ
ไอ้พวกชาร์จ ไอ้พวกชาร์จจะตายหมด ไอ้พวกชาร์จเลยเพื่อน
เอ้าเหี้ยเม็ด
ตายหมด มันเล่นหนึ่งแล้วพวกชาร์จดิ
ฟุกตัวเดียวฟุกฟุกวิ่งไปยิงฟุกเออ จะชุบก่อน
หลังหลัง ไอ้เม็ดโคบีสวยทำดี
ตายหมดสวยฟุกสวยเหลือหนึ่งสองเอ้ยอย่ารีบเก็บของสามสี่เหลือสี่สี่ตี้ฟุกสี่ตี้
มีตี้มีตี้เสือกมีตี้เสือกมีตี้เสือกไอ้โง่เอ้า
ไอ้ฟุกมีตี้เสือกมีตี้มาฟุกมีตี้มาฟุกมีตี้มา
ไอ้เหี้ยกูอยู่ของจะด่า
เฮ้ยเหลือโรงพยาบาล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 อยู่กับโรงพยาบาลสี่ตัวแล้วก็ไอ้ตี้นี้กำลังอ้อมมาเอาเก็บพวกมึงนะ พวกมึงต้องรีบพวกมึงต้องหาที่แอบอย่าเพิ่งแอบก่อนแอบก่อนมันมามันมาแอบก่อนเชี่ยเม็ดหิวของเหลือเกินเย็ดแม่ไอ้
เออ
ไม่ไม่โทรศัพท์ค้าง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 
สัตว์ มันมาแล้ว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 มัน
ไปบ้านกลางไปบ้านกลางไปบ้าน
โทรศัพท์ค้าง
มันอยู่บ้านมันอยู่จะบ้านกลางแล้วมันจะอยู่บ้านกลางแล้วมึงแอบก่อนหาบ้านแอบก่อนหาบ้านแอบก่อนมันอยู่มันอยู่บ้านไม้มันอยู่บ้านไม้มันอยู่บ้านไม้แล้วมันกำลังไปหาพวกมึงแล้วมึงแอบก่อนดิหาที่แอบก่อนไอ้เม็ดมันมาแล้วไอ้เม็ดไอ้เหี้ยตายเหี้ยเม็ดตาย
กลางแล้ว ไอ้เบสไอ้เบส ไอ้เบส
นั่นไอ้เม็ดตาย
ไอ้เบสไอ้ควายเอาเอา
ไอ้ฟุกไอ้ฟุกหนีดิฟุกฟุกหนีดิ
โทรศัพท์โทรศัพท์ค้าง
เด็ดแม่จบที่สี่
โทรศัพท์ค้างตาย
จบที่สี่ครับ
จะดีมันจัดอ่ะ
อย่าหลอกหลอก ไอ้ตัดเม็ดโลกจัด ไอ้มึงโทรหามันดิ
รวมที่ รวมที่ตาลีบันเขาเรียก
เฮ้ยเฮ้ยมีอีกตาหนึ่งวะ
มีมีมี
มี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  ตลกวัน
เออเดี๋ยวรอบหน้าพรุ่งนี้สี่ทุ่มเราก็ลงไว้เนาะ
กูกูขอกูขอแก้มือใหม่
ฟังนะเมื่อกี้มันอยู่ข้างหน้าไอ้ไม่วิ่งไปชาร์จ ไอ้ไม่ได้วิ่งไปชาร์จ
ไม่ไม่ถ้าถ้าถ้าโทรศัพท์กูไม่ค้างนะกูช่วยไอ้เมย์ได้
ไม่ได้ ไอ้ไม่ไอ้ ไอ้
สะใจว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ไม่ไม่วิ่งชาร์จโง่ไง ไอ้เราก็บอก ไอ้เบนไอ้ถอยถอยไอ้เบนไอ้เบนไอ้เบนตาย
เฮียเหลือสองสี่ว่ะ
ไม่รู้
จบจบนาที